พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 6 สุขศึกษาและพลศึกษา
การปรับปรุงสมรรถภาพทางกายตามผลการทดสอบควรปฏิบัติดังนี้นะครับ 1. ทดสอบสมรรถภาพทางกาย 2. วิเคราะห์ผลการทดสอบว่าตนเองมีสมรรถภาพที่ดีในด้านใด และสมรรถภาพด้านใดบ้างที่บกพร่อง ควรปรับปรุงแก้ไข 3. ปรับปรุงสมรรถภาพทางกายของตนเอง ด้วยการหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หรือเล่นกีฬาเป็นประจำ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และพักผ่อนอย่างเพียงพอ 4. ปรับปรุงสมรรถภาพทางกายตามผลการทดสอบอย่างต่อเนื่อง ด้วยการปรับปรุงด้านที่บกพร่องให้ดีขึ้น ส่วนด้านที่ดีอยู่แล้วก็เสริมสร้างให้ดียิ่งขึ้น 5. ทดสอบสมรรถภาพทางกายเป็นระยะ เพื่อดูผลการปรับปรุงแก้ไข นักเรียนครับ การทดสอบสมรรถภาพทางกาย ช่วยให้ทราบถึงสภาพความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกาย เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาในด้านที่ไม่ดีให้ดีขึ้น เพื่อให้มีสมรรถภาพทางกายที่ดี พร้อมจะประกอบกิจกรรมต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ